มาด้อมด้อมมองมอง,มองใหญ่เลยเชฟเชฟมาแอบถามแอบถามสูตรแป้ง

Краб, краб, краб. chưa finish chút cơ broccoli kẹo hot e chu sau sau bu công viên mà the. Oui madame. Euh, je vais prendre des samouxa au bœuf. Hein. Oui. Je vais en prendre 4. Euh, et puis je vais en prendre aussi 4 légumes. <laughs> Merci beaucoup. Merci, bon, bon dimanche, bon dimanche. Bon. au revoir. Alors, bye. Oh, this one, this Oh, minyak panas on งงในงงงงมาลังเถงมงมาลังเถงมง Madame. Oui madame. <laughs> <coughs> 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 oui, Combien, madame Je prends deux. D'accord. Et puis, des tomes pour Oui. Et ça, c'est quoi Ça, c'est... Euh, ça, c'est bochelé. Bocchelé Oui. oui. แม็กซี่มาดามบนช่วงนี้โอ้โหบ <c oughs> ัวอะไรกลูกค้าจะมาแล้วช้าอะไรวะเนี่ยเมื่อเช้า ที่ตีอันใหญ่นี่ดีนะเนี่ยชอบ เนเยห่อผัดหมี่อ่ะจองหมดแล้วทำแค่นั้น Mangshu, Oh. Maxi, bong di mangshu, buah. Hello. Pak, Ini, ini, อาหารเป็นองป๊อกเต้เหมือนกันแต่เป็นองป๊อกเต้องป๊อกเต je, เออ้ของฝรั่งเศสเนี่ยอยู่ตรงข้ามถานนเนี่ยอยู่ในซอยตรงข้ามเนี่ยองอ,องป๊อกเต้ก็คือขายอยู่บ้านเหมือนซีรินะขายข้าวกล่องเหมือนซิรินะแต่เป็นข้าวกล่องฝรั่งเศสแล้วก็สอนสอนทำอาหารฝรั่งเศสด้วย ังหม่ได้ทำให้ลูกค้าสักคนเลยอ่ะนี่ก่อนผักสีชื่ออะไรอดน มากินอต่อลุงกับป้าเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาเคยไปเมืองไทย3ครั้งแล้วไปมาหมดแล้วเชียงใหม่เชียงรายภูเก็ตขึ้นเหนือล่องใต้มาหมดแล้วนะครั้งสุดท้ายเขาไปกับครอบครัวซิลินก็เลยแถมแถมให้เขาไปอีก ไม่รู้จักพูดด้วยนะขอบคุณน่ารักมาด้อมด้อมมองๆใหญ่เลยเชฟเชฟมาแอบถามแอบถามสูตรแป้ง <c oughs> Comment ça va